แค่เพื่อนเลือกตอบ
那你谁家没有
ขอถามคำถาม เราเตรียมคำถามอะไรมา
比较上这个
โอเค
那个自己
Uh, so
随便摸摸给他到黑，
ask question
他就
and anyone who raises their hand first and answer
太 多的 他 有那种，
但是问题
you
听不懂，
我是还有你我
这个朋友听懂。
我懂你，
Uh, yeah.
我发现在哈拉那个
เพราะว่ามีแฟน
就是那个打法，
ภาษาอังกฤษได้ปะ
你想做比我的。
你两个太慢的人在去。
เอางี้ผมขออย่างนี้แล้วกัน
我这个就
เดี๋ยวคำถามแรกภาษาไทยก่อน
我这就出来，那你就。
คำถามอังกฤษ
จำนวนพูดเรื่องอีเวียได้
เฮ้ยไม่ต้องคุยนะนี่ ใช่ใช่ใช่โอเคโอเค
เป็นไปเราถาม
ชื่อชานนท์มีตัวอักษรคุณดูนะฮะชื่อชานนท์มีตัวอักษรภาษาอังกฤษกี่ตัว อ่า My name ชานนท์ครับ โอเค three โอเคอังกฤษตอบจำนวนตัวอังกฤษนะครับ ตอบจำนวนตัวอังกฤษนะครับ ชานนท์นะครับชานนท์ชานนท์ ภาษาอังกฤษนะ English English letter สาม สองหนึ่ง
แต่สุดท้าย
ใช่ครับ
พี่กี้บอก
ถูกต้องครับเลือก บางทีนะไอ้ไอ้หนึ่งบาทจะไม่ออกก็ได้นะครับ
พี่กี้ เว้ยเว้ยขาจากจาทอง ขาเข้า
เลขที่ออก สองสองสลึงนะครับผม
โอ้ย
แบ่งหน่อย
เลขที่ออกสองสลึง
จี้จี้จี้
我
จี้คิดแล้ว
我也在这。
ปืนพร้อมนะก็ฝากเลย อีพวกบอกกูจะบ้า ใช่ใช่
ยินดีมากครับขอบคุณที่มานะครับขอบคุณครับ
แต่ยังฉันคิดว่า
โอเค
这里。
ครับก็เอ่อในตัวถุงนะครับยังไม่มี VFcore นะครับยังไงฝากทุกคนช่วยอุดหนุน VFcore
ใช่ไหมคะ
โอเคอ่า second question นนกุล If we we were to spell back how ชื่อนนกุลสะกดกลับด้านภาษาอังกฤษนะชื่อนนกุลสะกดกลับด้านยังไงนะครับมามา
L 哦哦哦，Name
Yeah, S L O N K L.
backward backward กลับกลับด้าน นะโอเคสาม
I don't know.
three two one go
Yeah.
เวลาสามวิเอ้ยห้าวินะ
But, but sorry, if we ask some question, the
กลับ ด้าน
wrong cannot answer. It's very awkward.
เอาใหม่ใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรฮะมันแก้เรื่องก่อน
L
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
L K N O N.
ถูกต้อ
Oh,
งอ่า
from first.
It's like
เลือก
I thought it was too easy to know.
เป็น กำหนดชะตาชีวิตเองได้เลยครับ
I believe there, yeah, I believe I
โอเคเลขที่ออกคือ หนึ่งสลึงนะ
many people
ครับ
there are. First thing, yes, I guess. No, no, no. I mean the last question.
อ่า
I guess maybe about the birthday, but nine nine six.
Oh, oh,
I
หนึ่งใบไม่ออกไงหนึ่งใบไม่ออกใช่ใช่ถ้าไม่เหลือสองอันนะ
I
อ๋อไม่ไม่เอามาไว้สามอันเออเอาโอเคนะเหลือสองอันนะฮะข้อสามนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ผมมีผลงานทั้งหมดกี่เรื่อง ที่ฉายอยู่ และและและเอ่อที่จะและฉายไปแล้วนะครับปีนี้นะครับมีทั้งหมดกี่เรื่องแค่ปีนี้นะแค่ปีนี้ก็พอครับอ่า对今今年有几个作品
She translated Chinese, but I didn't hear anything. 二二三。
นะครับ
哦，
oh. English.
哦，还还有几 how many months that we can get
I just
New Year? I guess. I guess.
ไป เอาคนไป
They say answer the three.
เอาคนเอ่อพี่今年今年有几几几几个作品？
哦，今年有几哦？How many series series he have in this year? Like I with with yeah with Pride, like 爱的香气，with P R P
on แล้ว และ
uh
R
from yourself.
two. Another one is what?
on แล้วและยัง
Serious.
on ไปแล้วจบไปแล้วและยัง on อยู่
There's a lot
ก็นับนะครับ
coming soon or
This year.
เฮ้ยสุดยอด เลย
This year.
a lot.
ปารีส
There's a lot.
หลายหลายปารีส
Come on, take the answer is three.
พูดพูดไทยได้นะฮะโอเคฮะโอเคครับผมเอาแปลแปลได้เลยนะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอ่าไม่รู้นะไม่รู้นะตอบผิดให้คนก่อนนะฮะตอบผิดให้คนเลือกก่อนนะฮะแต่ไม่เป็นไรยังไงก็ได้เลือกอยู่ดีคนอาจจะได้รางวัลใหญ่ก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวยกมือนะฮะมา five three two one go พร้อมกันเลยว่ะอ่ะตอบผมถูกนะตอบถูกนะไม่ไม่ไม่ผิด I will count I will count three two one go อ่าโอเคต่อฮะอ่า three no wrong
This one.
four ใช่ครับ four
No, no, it's One is in Taiwan, like the one
Ah, yeah, yeah.
yeah, with Taiwan, and the one with rice, with rice,
เลือกเลือกก่อนเลย กัน ได้เลย
Right.
another one is with yeah, yeah.
อะไรอ่ะ
Right.
ได้ก่อนเลยเออเอาให้ผมรู้ตัวเอาให้ผมรู้ตัวได้ไหมผมผิดไปแล้วเอาไว้แต่เขาตอบสามไง พี ดี เออโอเคเอาไปคำถามตายแล้วเอาใหม่เอาใหม่โอ้ยโทษครับโอ้แย่แล้วดีนะเนี่ยมีคำถามสำรองครับผมเช็คเช็คควรควรควรแย่แล้ว